อีกคนนึงก็ลุยเต็มที่เหมือนกันคุณโกสกิรติคือทีมข่าวอีกชุดหนึ่งของเราที่ปักหลักอยู่ในพื้นที่แล้วก็จะดูบรรยากาศที่วันนี้น้ำลดคนหาดใหญ่บางส่วนได้เริ่มกลับเข้าบ้านพักแล้วก็เริ่มที่จะไปเคลียร์ขยะเก็บขยะทำความสะอาดบ้านเรือนนะคะแต่ถามว่าหลังจากนี้ไปจะใช้ชีวิตกันต่อไปยังไงยังมืดมนหนทางเพราะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงเลยค่ะเดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกชาวบ้านกันนะคะคุณโกสกิรติของเรารายงานสดมาจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะเชิญค่ะโกสคะ
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ที่ฉันอยู่ที่ชุมชนคลองเตยหกนะคะถนนคลองเตยเชื่อมคลองเปรตำบลคอหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งระดับน้ำที่เคยท่วมสูงอยู่ในชุมชนเกือบสองเมตรนะคะได้ลดลงจนเกือบแห้งสนิทแล้วทำให้ชาวบ้านหลายคนค่ะเริ่มเข้ามาทำความสะอาดเก็บขยะฟื้นฟูบ้านนะคะแต่ข้อจำกัดคือน้ำประปายังไม่ไหลทำให้ชาวบ้านหลายคนค่ะต้องเดินนะคะนำถังไปตักน้ำที่ท่วมอยู่เนี่ยค่ะเอามาทำความสะอาดล้างพื้นบ้านเนื่องจากตอนนี้โคลนเนี่ยอยู่เต็มพื้นบ้านเลยนะคะ ชาวบ้านหลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าน้ำมาเร็วมากจนชาวบ้านไม่ทันได้ตั้งตัวทำให้ไม่สามารถเก็บข้าวของทรัพย์สินอะไรได้ทันและน้ำยังมามากกว่าที่คิดด้วยทำให้ต้องขึ้นไปอยู่อาศัยกันบนชั้นสองของบ้านปล่อยทุกอย่างจมอยู่ใต้น้ำทั้งหมดรวมถึงเอกสารสำคัญต่างๆไม่ว่าจะเป็นโฉนดที่ดินหรือทะเบียนบ้านจมอยู่ในน้ำนานถึงสามวันนะคะกระทั่งวันนี้น้ำลดลงจึงได้มาสำรวจเก็บขยะแล้วก็ทำความสะอาดบ้านซึ่งแทบไม่เหลือทรัพย์สินอะไรแล้วโดยเฉพาะข้าวของเครื่องใช้โต๊ะตู้เตียงที่นอนและหลายคนนะคะก็ยังไม่รู้ว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรชาวบ้านรายหนึ่งค่ะได้สะท้อนให้ทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์ฟังนะคะว่าความช่วยเหลือเข้าไม่ถึงนะคะส่วนตัวเนี่ยมีเด็กอยู่ในบ้านหลายคนอายุตั้งแต่สิบเดือนจนถึงสิบเอ็ดขวบจึงพยายามขอความช่วยเหลืออพยพเด็กออกจากบ้านแต่ก็ไม่มีใครมาช่วยต้องหาของเท่าที่มีอยู่ในบ้านมาทำกับข้าวให้หลานกินแล้วก็อุ่นเอารายวันนะคะจนหลานถ่ายเป็นเลือดแต่ก็ยังไม่มีความช่วยเหลือเข้ามาทำให้รู้สึกจุกอกค่ะไม่รู้ว่าสมัยหน้าจะเลือกใครมาดูแลประชาชนแล้วเพราะว่าตอนหาเสียงก็มาขอคะแนนแต่พอชาวบ้านเดือดร้อนก็ไม่มีใครมาเหลียวแลต่อให้มีเงินเยียวยา เก้าพัน บาทก็ไม่เพียงพอที่จะนำมาฟื้นฟูความเสียหายด้วยค่ะ
ทุกวันนี้เราก็หาตังค์ยากนะรถจมน้ำอีกแล้วเราจะซ่อมกันยังไงถ้าพูดถึงว่าถ้าเขาจะจะจ่ายเราเก้าพันเราก็ไม่คุ้มหรอกนะจริงๆคือทุกคนหมดตัว ทุกคนช่วยเหลือตัวเองหมด ไม่มีใครช่วย จริง พี่เลยเหนื่อยเลยเด็กเยอะบ้านเรา
เราเราเลือกไปเราก็หวังให้มา
อืม นั่นเลยเออแล้วพอทีอย่างนี้มาขอเสียงทำไมนั่น
ทั้งนี้ชาวบ้านยังไม่ทราบว่าไฟฟ้าและน้ำประปาจะกลับมาใช้งานได้ตามปกติเมื่อไหร่นะคะหลายคนจึงได้แต่นั่งมองดูทรัพย์สินที่กองเสียหายแล้วก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะต้องเอายังไงค่ะ เรียกว่าแม้ระดับน้ำจะลดลงแล้ว แต่สภาพความเดือดร้อนความทุกข์ยากของชาวหาดใหญ่ก็ยังคงอยู่นะคะ ซึ่งไม่ใช่แค่เพียงเรื่องของที่อยู่อาศัยเท่านั้นที่จะต้องได้รับการฟื้นฟู แต่ยังมีเรื่องของสภาพจิตใจของชาวบ้านที่นี่ด้วย กีรติพุระหงษ์รายงานสดจากหาดใหญ่ค่ะ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ